สวัสดีครับ วันนี้พบกับคอนเทนต์ใหม่นะครับ ฉลองผู้ Subscribe ครบ 63 คนครับ ยังไงถ้าชอบคอนเทนต์นี้ Subscribe เพิ่มได้นะครับ คอนเทนต์นี้คือจะเลือกเอาเลขนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ มาเป็นโจทย์คิดเลขเร็ว กระทำการคิดคำนวณเหมือนคิดเลขเร็วของศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ เพื่อให้ได้คำตอบเป็นเลขท้าย 2 ตัว เลขท้าย 3 ตัว เลขหน้า 3 ตัวครับ มาเริ่มกันที่เลขท้าย 2 ตัวก่อนนะครับ โจทย์จะเป็นเลขโดด 3 8 4 3 9 5 นะครับคำนวณให้ได้ 15 นะครับ ไอเดียก็คือเมื่อเรานึกถึง 15 นะครับ เราก็จะพบแม่สุดคูณ 3 คูณ 5 ได้ 15 ตอนนี้ตัวเลขเกินเพียบเลย จะจำกัดออกไปยังไง โชคดีมากครับ มันเป็นเลขเรียง ก็เอาลบกันเป็น 1 แล้วเอามาคูณนะครับ ก็จะเขียนได้แบบนี้นะครับ 5 คูณ 3 ได้ 15 คูณกับ 9 ลบ 8 ที่เป็น 1 คูณกับ 4 ลบ 3 ที่เป็น 1 ได้ 15 นะครับ ไปที่อันต่อไป เดี๋ยวถอยก่อน <coughs> นะครับ ต่อไปนะครับทำให้เป็น 653 นะครับ ไอเดียของ 653 นะครับ 5 <coughs> ยกกำลัง 4 นะครับ ได้ 625 นะครับ จะเห็นว่าขาดอีกแค่ 28 เลขที่เหลือนะครับ ก็ลองขยับขยับดูใช้ 5 กับใช้ 4 ไปแล้วนะครับ ก็เป็น 5 ยกกำลัง 4 ได้ 625 ใช่ไหมครับ ขาด 28 3 กำลัง 3 เนี่ยได้ 27 นะครับ 27 บวกอีก 1 ก็ 9 ลบ 8 ได้ 1 ก็เลยได้ 653 ครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ 367 367 เนี่ย เลข 360 เนี่ย มันมีวิธีการน่าจำอยู่หลายวิธีสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อนี้ครูใช้6 แฟก 6 แฟกเนี่ยได้ 720 นะครับ แล้วก็หาร 2 ได้ 360พอได้ 360 อีก 7 นี่ก็จัดการง่ายอยู่นะครับครูใช้ 3 แฟกได้ 6 6 แฟกได้ ได้720 5ลบ3ได้2 720หาร2ได้360นะครับแล้วก็บวกอีก8แล้วก็พยายามหา1มาลบก็เป็น รูท9คือ3 3ลบ4ก็ได้ลบ1ลบ1ลบ8ออกไปก็เป็น7ก็ได้367ครับ ต่อไปนะครับ878 878 800กว่าๆมีหลายวิธีแต่ที่ครูใช้วันนี้ก็คือใช้6แฟก720นะครับ บวกกับ5แฟก5แฟกก็120 720กับ120ก็เป็น840 840ขาดอีก38ก็ลองหาเลขขยับขยับดู นะครับ ก็เหมือนเดิมคือมันไม่มี6ใช้ครับก็เอา3แฟกแล้วก็แฟกอีกทีหนึ่งเป็น720 5แฟกก็อีก120นะครับ9 4 36เราต้องการ38ใช่ไหมครับก็เอา8ถอดรูท3ได้2รวมแล้วก็ได้878โอเค ต่อไปเลขสุดท้ายนะครับ566นะครับเลข500กว่าๆที่นิยมใช้ง่ายๆก็คือ512 512เนี่ยมาจาก หลายเลขครับ หลายเลขยกกำลัง8ยกกำลัง3ก็ได้2ยกกำลัง9ก็ได้ ในที่นี้ ใช้8ดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปหา2ที่ไหนนะครับแล้วก็ลองขยับเลขที่เหลือดู นะครับก็8กำลัง3ได้512 512ขาดอีก54ก็96 54พอดี โอเคครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับ Subscribe เพิ่มครับเราจะทำเพิ่มนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการ ลงทุนครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ